สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่ก็ ให้เจ้าพ่อ พาพี่มา ที่ป่าเห็ดค่ะ เอฟ ซี ป่าเห็ดที่ใหม่นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่า พี่อยากจะ เอ่อรู้ป่าเห็ดหลายๆที่นะคะ เอฟ ซี ว่า มันจะมีเห็ดไหมเนาะแต่ว่าไอเจ้าพ่อบอกว่า ที่ไหนมีป่าสนที่นั่นก็มีเห็ดค่ะทุกคน นะแล้วพี่ก็เลยอยากจะมาค่ะทุกคน ก็เลยให้แกพามาค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวขอพี่ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ก็นี่ค่ะ พี่ก็ มีไม้ของพี่เนาะไม้ตะพดของพี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันค่ะเพราะว่ามันมีต้นสนเนาะทุกคนเนาะ พี่ก็อยากจะรู้ว่ามันมีเห็ดหรือเปล่านะ หรือว่ามันไม่มีนะคะทุกคนเราก็จะไปต่อค่ะเพราะว่าเจ้าพ่อก็ไม่เคยรู้เรื่องเห็ดเลยโอเค
Ja.
ก็เราก็อยากจะรู้ว่ามันจะมีเห็ด ไหมนะคะ เอฟ ซี นี่ พี่จะไม่มองตัวอื่นเลยนะคะเพราะพี่กลัวค่ะ เอฟ ซี พี่จะมองเห็ดค่ะ นี่ค่ะพี่เจอแล้วค่ะ เอฟ ซี อุ้ยเห็ดอะไรนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เฮ้ยมันน่าจะกินได้นะ นี่เดี๋ยวพี่จะให้ดูค่ะ เดี๋ยว ขอใส่ถุงมือก่อนนะ เอฟ ซี เฮ้ยมันมันเหมือนเห็ด มันเหมือนเห็ดที่เขากินได้ค่ะ อุ้ยมันเยอะเลยเด้ เดี๋ยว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  นี่ค่ะ เอฟ ซี เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันกินได้ไหม เนี่ย เยอะเลย
Til højre, til højre.
อุ้ยนี่ค่ะเยอะเลยค่ะ เอฟ ซี นี่
Lige ned, ned.
นี่ โมแฮน
Lige foran dig.
นี่
Der.
นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่
Der.
เย้
Og der, og der.
นี่ นี่นี่ นี่แต่เราไม่ เราไม่รู้จักเห็ดนายเอกเดน นี่ค่ะ เอฟ ซี มันเป็นเห็ดสีสีส้มแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี เราอุ้ยนี่ไง นี่ค่ะ นี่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 เห็ดค่ะนี่นี่ นี่ก็เห็ดค่ะ เอฟ ซี แสดงว่ามันน่าจะมีเห็ดค่ะนี่ นี่ค่ะแต่มันแก่แล้วเอามาโดนชนคนตูดคนเว้ย <laughs> เอานี่ <laughs> เอฟ ซี นี่ นี่เจอแล้วนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ เฮ้ย มันเห็ด เห็ดอะไรนี่เยวิ นี่เยวิเห็ดอะไรเยวินี่ นี่ใส่ถุงมือก็เลยกล้าจับค่ะนี่ เห็ดอะไรไม่รู้นี่ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูนะ นี่เห็ดอะไรนี่ เห็ดผึ้งบ่อยเยวินี่ นี่ เห็ดผึ้ง นี่เห็ดผึ้งค่ะ ทุกคน แต่ว่ามันแก่หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ มันแก่หมดแล้วค่ะ นี่ เห็ดผึ้งนะ นี่ นี่ เดี๋ยวเราดูอีกค่ะ ทุกคน เพราะว่า พี่ว่าเข้ามาถูกป่าแล้ว นี่มันป่าเห็ดแน่เลยนี่ เนาะ เห็ดผึ้งนะเนี่ย คิดว่ามันเป็นเห็ดผึ้งนะคะนี่ แต่ว่ามันโดนแมลงกินไปแล้วค่ะนี่ นี่ทุกคน นี่ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ นี่ค่ะเห็ดผึ้งค่ะ นี่ คิดว่าเห็ดผึ้งเนาะ เดี๋ยวเราเดินดูอีกค่ะ เอฟ ซี นี่ ตรงนี้ก็ อุ๊ย โดนน้ำว่ะ โดนน้ำเกาะ เดี๋ยวเราเดินดูนะคะ เอฟ ซี ว่ามันจะเจออีกไหมเนาะ นี่เจ้าพ่อก็นำหน้าเลยเจ้าพ่อไม่รู้จักเห็ดอะไรหรอกนะคะนะคะ เอฟ ซี พามาเฉยๆนะเจ้าพ่อนะ นี่ค่ะ ที่ we go den rice คิม
Ja, ja. Vi kan godt.
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นะคะ เอฟ ซี เผื่อมันจะเจอเนาะ แต่เมื่อกี้นี่มันก็สวยอยู่นะ แต่ว่ามันโดนไอ้นี่กินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะมาดูตรงนี้ค่ะ เอฟ ซี พี่หวังว่าไม่มีใครมา เดินหาเห็ดเหมือนพี่นะคะ แถวนี้เนาะทุกคน เราจะได้เห็นเนาะ เราจะได้เห็นเห็ดงามๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ขอให้มันหมันๆนะวันนี้น่ะ เดี๋ยวค่ะ เขาคือจะเก็บเห็ดได้เห็ดงามแท้ เราก็อยากจะเห็นมั่งเนาะ ว่ามันจะเห็ดงามของเรานี่ มันจะขนาดไหนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดินดูตรงนี้ก่อน ไม่มีเลยค่ะ เฮ้ย นั่นอะไร ใบไม้ค่ะทุกคน นี่ ใบไม้ค่ะทุกคน แหม เอ้ยเจ้าพ่อไปไหนวะ นู่นเดินไปถึงนู่นแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะ เดินดูเห็ดแต่ว่ามันไม่มีค่ะ มันมีแต่ ไอสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน นี่ นี่ลูกหินแบค่ะ เอฟ ซี โอ้ย Hvor er du hen?
มาทิ้งให้ Wanapa อยู่คนเดียวไม่ได้ดิ Wanapa กลัวดิ นี่กลัวกวางมันวิ่งมาชนนะคะ เอฟ ซี โอ้โห มันไม่สะอาดเลยอะ De har ikke noget her. Det er meget møg beskidt. นาย มันไม่มีอะไรเลยป่ามันสกปรก วะ นี่ มีเห็ดอะไรไม่รู้นี่ พ่อแอน ไหนเดี๋ยวดูก่อน จะพ่อเห็นแล้วค่ะ เอฟ ซี โอ้ยเห็ดอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ เอฟ ซี จะพ่อเห็นค่ะ นี่เห็ดอะไรเนี่ย นี่ค่ะ อุ้ยนี่ด้วยนี่ นี่ค่ะนี่ ปาด มันโดนแมลงกินค่ะ นี่ มันเป็นเห็ดอะไรไม่รู้นี่ นี่ค่ะ นี่ สอง สองดอกค่ะ สองดอกอยู่ตรงนี้ค่ะ เอฟ ซี แต่เราอยากจะเห็นเห็ดผึ้ง หวานอะไรนั่นเขาเนาะ ที่ ฝรั่งเขาเรียกว่า คาโยแฮนนั่นนะคะ พี่อยากจะ เห็นแบบนั้นค่ะ เอฟ ซี เนี่ย ไม่มี อุ้ยมันเหม็นอะไรไม่รู้เว้ย โอเค หาอีกโนเฮีย ง่าย ไม่มีอะไร อุ้ยนี่ไง นี่ ว้าว ตาดีจังเลยวรรณภา นี่เห็ดอะไรนี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ค่ะ กินได้เนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ นี่ พี่ใส่ถุงมือค่ะ พี่ก็เลยกล้า นี่มันกินได้ไหมยายวิ นี่ นี่ โรเฮด โรเฮด นี่ นี่ พี่ได้แล้วค่ะ โอ้ย เละเลยนี่ค่ะ สองหัวค่ะทุกคน โรเฮดค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห ดีใจจังเลย เราเจอเห็ดกินได้แล้วนี่ นี่ค่ะ สามหัวเลย อื้อหือ เห็นอยู่สามหัวตรงนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกค่ะ นี่เราได้สามหัว พี่ว่าพี่จะมาหาเห็ดนะ เพราะว่าเห็นบอกว่า เห็นเขาบอกว่ามันกินได้ นี่ค่ะทุกคน นี่ อุ้ยเห็ดอะไรยายวิ นี่ นี่ค่ะนี่ นี่เห็ดอะไรนี่ นี่ขาแบบนี้ค่ะนี่ วาย นี่ค่ะนี่ นี่เห็ดค่ะนี่ แต่ว่าเราไม่รู้จักตรงนี้หน่อยนึง โอ้โหมันอยู่ตั้งลึกเลยนั่น นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมนี่ นี่ มันแก่แล้วค่ะ อันนี้แก่แล้วเนาะ เราก็ยังไม่รู้ขาวๆอ่ะโอ้ยมันรกมากค่ะเห็นไหมนี่ รกมากขนาดนี้นะมันไม่มีหรอก นี่ค่ะโอ้โหมันอยู่ในนั้นค่ะทุกคน นี่เห็นไหม เอฟ ซี นี่ อย่างเหลืองเลยอ่ะเห็ดผึ้งอ่ะ นี่ พอแล้วมันแก่แล้วค่ะ นี่ตรงนี้ก็แก่แล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่มันแก่ วะ Har du set noget?
Ja, ja.
Jeg kommer, jeg kommer, vent lidt. โอ้โหเห็ดอะไรวะ นี่เห็ดอะไรวะนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี เห็ดอะไรนี่ นี่ นี่ นี่ยาวิเห็ดอะไรยาวินี่ นี่ นี่ แต่มันแก่แล้ว แก่แล้ว เห็ดอะไรวะเนี่ยยาวิ เนี่ย กินไม่ได้หรอกเนาะ เห็ดแบบนี้มันกินไม่ได้เนี่ยเห็ดอะไรวะ เนี่ย มันเยอะเลยเดเห็ดแบบเนี้ย เนี่ยมันเยอะเลยเดนี่ นี่เห็นไหมนี่ มันเยอะเลยน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูตามเจ้าพ่อก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนพาเรามาเราต้อง ตามเขาโวเห็น
Øh, den er hvid.
วะ
En, der er hvid. Hvor fanden er den henne? Hvor helvede er den henne? Der.
โอ้ยมันกินไม่ได้คิมดิตุ อีกิฟติ นี่ค่ะแกเห็นนี่ เห็ดสีขาวค่ะ เอฟ ซี มันกินไม่ได้หรอกมันเป็นเหมือนไอ้เห็ดไอ้นี่ อ้าว ไม้ฉันหักเลย โอ้ยตรงนี้มันมีน้ำนี่ดีฟลือ โอ้ยเราจะบุกป่าไปเหรอคิม
Så der er noget i sådan noget her.
นาย
Nå.
โมเห็น
Jeg, jeg siger, tror du, der er noget her?
นาย
Nej.
นาย
Nå. Så går vi udenom. Nu gider vi ikke den vej.
Måske det er nu det er juletræ her.
Ja.
Hej, kom tilbage.
Ja.
Hej. นี่ค่ะ เอฟ ซี เห็ดแบบนี้น่ะเยอะเลยอ่ะ เนี่ย เยวินี่เห็ดอะไรเยวินี่ เนี่ย เนี่ย มันน่าจะกินได้นะเห็ดแบบเนี้ย นี่ โอเคค่ะ เอฟ ซี เราตามเจ้าพ่อไปเจ้าพ่อไปทางไหน นี่ไปทางนี้คิม คิม ก็เล่นไป
Ja, men jeg skal lige have den der hæk, jeg kom til.
มันไม่ มันไม่ใช่ป่าที่เราจะเข้า เอ้า โดนตาคนวี นี่นี่มันต้องไปฝั่งนี้คิม คิมเอ็กเตนบาย
Nej, men hvis jeg hånden, så er det.
เอางานนี้หาเรื่องแล้ว เจ้าพ่อเอ๋ย
Ja, der er en vej lige derovre, jo.
มันมืดนะ เอฟ ซี อยู่อยู่ในนี้ แล้วแว่นตาพี่นี่ก็ เอาแว่นตาราคาแพงมาซะด้วยดิ มันจะปรับสภาพช้ามากค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวตามเจ้าพ่อไว้ก่อน ไปทางไหนว่าต้องใส่จะต้องกลับไปที่เก่าแล้ว นี่ยายโทวิสแกเยี่ยม
Så allerede. Hjem nu?
พอดี Hej, gå kør den vej, når vi har set første gang.
Nå. Nå, ja, ja, ja.
Fordi jeg, jeg kan ikke lide det der.
Nå.
Det er for meget.
Er det for mig?
Ja,
Nå.
se, vi kan ikke gå ind.
Man kan ikke rigtig gå der, nej.
Nej.
Det er svært.
โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เพราะว่าพี่ว่าพี่จะไปหาตรงที่เราเห็นน้องไก่กันดีกว่าค่ะทุกคน เพราะตรงนั้นมันมีสิทธิ์กว่าเนาะ ตรงนี้นะมันไม่มีอะไรเลยค่ะ ทุกคนมันรกมากเลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่คุ้นป่า ไอเราไม่คุ้นป่านะคะ เอฟ ซี แล้วเนี่ยมัน มันก็มีเห็ดนั่นแหละ แต่ว่าเห็ดเราไม่รู้จักเนาะทุกคนเนาะ เฮีย ยายคำมายายคำมา นี่ค่ะพี่เห็นต้นอันนี้พี่ก็เลยมาผัวก็ เรียกแหงแหงอยู่ โอเคค่ะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย